แนะนำบทอัลมุซซัมมิล บทอัลมุซซัมมิลเป็นบทมักกิยะห์มียี่สิบโองการที่กล่าวถึงมุมหนึ่งของการดำรงชีวิตของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการตั้งจิตมั่นจงรักภักดีและยืนขึ้นละหมาดในเวลากลางคืนและการอ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์แกนหลักของบทกล่าวถึงภารกิจของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยเหตุนี้จึงขนานนามบทนี้ว่าอัลมุซซัมมิล บทนี้ได้เริ่มด้วยการเรียกท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่างสุภาพอ่อนโยนที่แสดงถึงความเมตตาปราณีของอัลลอฮ์ต่อปวงบ่าวและรอซูลของพระองค์ ซึ่งท่านได้ใช้ความพยายามในการภักดีต่ออัลลอฮ์โดยหวังความโปรดปรานจากพระองค์ ต่อมาบทนี้ได้กล่าวถึงเรื่องการประทานโองการซึ่งอัลลอฮ์ทรงมอบหมายแก่รอซูลของพระองค์ เพื่อทำหน้าที่เผยแผ่แก่ผู้คนด้วยความขยันหมั่นเพียร ในการนี้ได้อาศัยการเตรียมพร้อมในการตื่นขึ้นในเวลากลางคืนเพื่อปฏิบัติศาสนกิจ บทนี้ได้ใช้ท่านรอซูลมีความอดทนต่อการทำร้ายของพวกมุชริกีน และจงแยกตัวออกจากพวกเขาอย่างสุภาพจนกว่าอัลลอฮ์จะทรงแก้แค้นตอบแทนแก่พวกเขาเอง ต่อจากนั้นบทได้กล่าวถึงการสัญญาของอัลลอฮ์ถึงการลงโทษและการตอบแทนในวันกิยามะห์ โดยที่ในวันนั้นจะมีความน่ากลัวและการตกใจซึ่งจะทำให้ศีรษะของเด็กๆกลายเป็นสีขาว บทนี้ได้จบลงด้วยการผ่อนผันของอัลลอฮ์แก่รอซูลของพระองค์และบรรดามุมินผู้ศรัทธาจากการยืนละหมาดตะฮัจญุดในเวลากลางคืนเป็นความเมตตาแก่ท่านและบรรดามุมินผู้ศรัทธา ทั้งนี้เพื่อจะได้ให้ท่านรอซูลและบรรดาสาวกของท่านนบีมีเวลาปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
يا أيها المزمل
โอ้ผู้คลุมกายอยู่นั้น
قم الليل إلا قليلا.
จงยืนขึ้นละหมาดในเวลากลางคืน เว้นแต่เพียงเล็กน้อยไม่ใช่ตลอดคืน
نصفه أو انقص منه قليلا.
ครึ่งหนึ่งของกลางคืนหรือลดน้อยกว่านั้นเพียงเล็กน้อย
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
หรือเพิ่มกว่านั้นและจงอ่านอัลกุรอานช้าๆเป็นจังหวะ
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
แท้จริงเราประทานพจนาถโองการอันหนักหน่วงแก่เจ้า
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
แท้จริงการตื่นขึ้นในเวลากลางคืนนั้นเป็นเวลาที่ประทับและเป็นการอ่านที่ชัดเจนยิ่ง
إن لك في النهار سبحا طويلا.
แท้จริงสำหรับเจ้านั้นในเวลากลางคืนมีภารกิจมากมาย
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
และจงรำลึกถึงพระนามแห่งพระผู้อภิบาลของเจ้าและจงตั้งจิตมั่นต่อพระองค์อย่างเคร่งครัด
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
พระผู้อภิบาลแห่งทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากพระองค์ ดังนั้นจงยึดเอาพระองค์เป็นผู้คุ้มครองเถิด
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
และจงอดทนต่อสิ่งที่พวกเขากล่าวร้าย และจงแยกตัวออกจากพวกเขาด้วยการแยกตัวอย่างสุภาพ
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
และจงปล่อยข้าและบรรดาผู้ปฏิเสธผู้สำราญและจงผ่อนผันให้แก่พวกเขาสักเล็กน้อย
إن لدينا أنكالا وجحيما
แท้จริงนะที่เรานั้นมีโซ่ตรวนและกองไฟลุกโชน
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
และอาหารที่ติดลำคอและการลงโทษอันเจ็บปวด
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
วันที่แผ่นดินและภูเขาจะสั่นสะเทือน และภูเขาจะกลายเป็นกองทรายไหลพรู
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
แท้จริงเราได้ส่งรอซูลคนหนึ่งไปยังพวกเจ้า เพื่อเป็นพยานต่อพวกเจ้า ดังที่เราได้ส่งรอซูลท่านหนึ่งไปยังฟิรเอา
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
แต่ฟิรเอาได้ฝ่าฝืนรอซูลท่านนั้น เราจึงได้ลงโทษเขาด้วยการลงโทษอย่างหนัก
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
ถ้าพวกเจ้าปฏิเสธพวกเจ้าจะปกป้องตนเองต่อวันนั้นได้อย่างไรเล่า ซึ่งมันจะทำให้เด็กๆกลายเป็นคนแก่เพราะความตกใจกลัว
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
วันนั้นชั้นฟ้าจะแยกออกและสัญญาของพระองค์จะต้องเกิดขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
แท้จริง นี่คือข้อเตือนสติ ดังนั้นผู้ใดประสงค์ก็พึงยึดถือเป็นแนวทางไปสู่พระผู้อภิบาลของพวกเขาเถิด
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
แท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้า ทรงรู้ดียิ่งว่า เจ้ายืนละหมาดเกือบสองในสามของกลางคืนและบางครั้งครึ่งหนึ่งของมันและบางครั้งหนึ่งในสามของมัน พร้อมกับจำนวนหนึ่งของบรรดาผู้ที่อยู่ร่วมกับเจ้า แล้วอัลเลาะห์ทรงกำหนดเวลากลางคืนและกลางวัน พระองค์ทรงรู้ดีว่าพวกเจ้าไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาได้ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงผ่อนผันให้แก่พวกเจ้า ดังนั้นพวกเจ้าจงอ่านอัลกุรอานตามแต่สะดวกเถิดพระองค์ทรงรู้ดีว่าอาจมีบางคนในหมู่พวกเจ้าเป็นคนป่วย และอีกบางคนต้องเดินทางไป ดินแดนอื่นเพื่อแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์และอีกบางคนต้องต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์ดังนั้นพวกเจ้าจงอ่านตามสะดวกจากอัลกุรอานเถิด และจงปฏิบัติละหมาดและบริจาคซะกาตและจงให้อัลลอฮ์ยืมอย่างดีเยี่ยมเถิดและความดีอันใดที่พวกเจ้าได้กระทำไว้เพื่อตัวของพวกเจ้าเองพวกเจ้าก็จะพบมันณที่อัลลอฮ์ซึ่งเป็นความดีและผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่กว่า ดังนั้นพวกเจ้าจงขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ